บิลเกตกับการทำนายเรื่องโรคระบาด เป็นภาษาคำเมือง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมานะเล่านะเรื่องหนึ่งนะที่เป็นเรื่องที่นะเรียกว่ามหัศจรรย์เนาะหลายคนยังไม่เคยฟังนะคะบิลเกตนะกับคำทำนายโรคระบาดที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยฟังนะนะคะนะในท่ามกลางการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือ covid-19 นะที่กำลังอู้นะอู้ถึงตอนนี้นะแล้วก็เรียกว่าได้แพร่กระจายไปทั่วโลกนะทำให้ปัจจุบันเนี่ยมียอดผู้ติดเชื้อสะสมมากถึง สองแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ รายทั่วโลกนะคะอันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่สามมีนาคมนะคะสองพัน สองศูนย์สองศูนย์นะคะนะทำให้องค์กรอนามัยโลกนะต้องออกมาประกาศว่านี่คือโรคระบาดร้ายแรงที่มนุษยชาติต้องเตรียมตัวรับมือนะคะหลังการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างในประเทศแถบเอเชียนะไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้นะตอนนี้นะตัวเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยได้นะศูนย์กลางการระบาดครั้งใหม่ในยุโรปโดยเฉพาะอย่างประเทศอิตาลีนะหรือสเปนนะคะที่ยอดเสียชีวิตมีมากขึ้นทุกวันนอกจากประเทศโซนยุโรปแล้วชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐนะกำลังหัวหมุนเหมือนกันนะคะแล้วก็นะจน ซี ดี ซี หรือหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อเนี่ยเริ่มมีความคิดว่านี่อาจจะเป็นปัญหาที่เขาคุมมาอยู่แล้วนะคะย้อนกลับไปเมื่อต้นปีนะสองพันยี่สิบนะปัญหาความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยกลายเป็นที่กังวลของคนทั่วโลกพร้อมกับคำถามที่ตามมาว่าเอ๊ะจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเมื่อใดในท่ามกลางความขัดแย้งในช่วงนั้นเนี่ยถ้าถ้าหากว่ามีคนคนหนึ่งเดินเข้าไปในวงล้อมของปัญหาแล้วพูดว่าเฮ้ยนะเลิกกัดกันได้แล้วมาช่วยป้องกันโลกจากโรคระบาดดีกว่าแน่นอนว่าคงไม่มีใครฟังคำพูดของของเขาแน่นอนนะคะอย่างที่ทุกคนทราบตอนนี้ทั้งสหรัฐและอิหร่านรวมถึงประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยทั้งหลายกำลังถูกศัตรูที่มองไม่เห็นอย่างโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โจมตีอย่างหนักคำถามก็คือเพราะอะหยังประเทศมหาอำนาจทั้งหลายจึงเพียงพล้ำได้จะอี้นะพวกเขาสนใจแต่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์มากกว่าจะเตรียมความพร้อมรับมือนะกับการระบาดของไวรัสได้จะได้นิ่มใจความคิดของคนเดียวที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเคยมีมหาเศรษฐีคนหนึ่งออกมาอู้และเตือนเรื่องนี้ว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นและเฮาบ่พร้อมสักนิดที่จะรับมือกับมัน นี่คือคำอู้ของชายที่ชื่อว่าบิลเกตนะคะ ทุกคนรู้จักบิลเกตดีในฐานะผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft และกำลังนะตำแหน่งอภิมหาเศรษฐีอันดับโลกมากที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า บิลเกตเคยอู้บนเวทีนะคะ TED Talk นะคะในหัวข้อการระบาดครั้งต่อไปนะหรือเรายังบ่พร้อมหรอก วันนั้นเขาได้ทำนายเอาไว้ว่าการกระจายของโรคระบาดอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยเน้นย้ำว่าผู้นำประเทศต่างๆควรจะเตรียมความพร้อมด้านระบบสาธารณสุขมากกว่าที่จะหมดเงินไปกับการพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ บิลเกตบอกว่าตอนที่ผมเป็นละอ่อนหายนะที่กลัวกันมากที่สุดก็คือสงครามนิวเคลียร์ เฮาถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์เมื่อใด เฮาควรที่จะต้องลงไปนั่งชั้นล่าง นั่งพับขา และกินของที่อยู่ในถังเหล็กขนาดใหญ่ พวกนั้น วันนี้ความเสี่ยงต่อหายนะที่รุนแรงระดับโลกบ่ได้มีหน้าตาอย่างนี้ หรือว่าบ่ได้มีหน้าตาเหมือนนิวเคลียร์ แต่มันมีหน้าตาเป็นไวรัส ถ้ามีอะไร ถ้ามีอะหยังก็ตามที่ฆ่าคนมากกว่า สิบ ล้านคนในเวลาเพียงบ่กี่สิบปี ก็เป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นไวรัสที่ติดต่อกันได้อย่างรวดเร็ว มากกว่าที่จะเป็นสงคราม ไม่ใช่ขีปนาวุธ เหตุผลส่วนหนึ่งก็คือ เราลงทุนไปมากกับการยับยั้งอาวุธนิวเคลียร์ แต่เราลงทุนไปน้อยมากกับระบบที่จะหยุดการแพร่กระจายเชื้อโรค เราบ่พร้อมสำหรับการการระบาดครั้งถัดไปนะคะ บิลเกตก็ยกตัวอย่างการระบาดของโรคอีโบลาขึ้นมา สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในอดีตนะคะ สะท้อนให้เห็นปัญหาในอดีตนะคะ ที่เปิ้นฮ้องว่าบอกว่าโลกเนี่ยยังบ่มีมาตรการที่พร้อมรับมือกับการระบาดของโรคได้ดีเท่าที่ควร แหมกำยังอีกทั้งเนี่ยยังวิเคราะห์ถึงช่องโหว่ของปัญหาว่าเพียงแค่องค์การอนามัยโลกดูแลเรื่องนี้บ่อาจแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเฮาบ่มีกลุ่มนักระบาดวิทยาที่พร้อมจะเข้าไปดูว่าโรคนั้นคืออะหยัง ดูว่ามันระบาดไปถึงไหนแล้ว เฮาได้รับรายงานว่าผู้ป่วยผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งรายงานช้ามากก่อนที่จะถูกนำขึ้นบนอินเทอร์เน็ต และรายงานคลาดเคลื่อนเยอะขนาด เฮาบ่มีทีมแพทย์ที่พร้อมนะ เฮาก็ยังทำงานได้ช้ากว่าที่ควรเป็นอย่างมาก ในการนำบุคลากรนับพันคนเข้าไปยังประเทศเหล่านี้ หากเกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ เราจะต้องมีบุคลากรนับแสนคน เฮาบ่มีใครคอยดูแลเรื่องแนวทางการรักษาโรค บ่มีใครที่จะดูเรื่องการตรวจโรค บ่มีใครที่จะนะฮู้ว่าควรใช้เครื่องมืออะหยัง ดังนั้นจึงมีหลายๆอย่างที่ขาดหายไป และสิ่งเหล่านี้เป็นความล้มเหลวระดับโลกอย่างแท้จริง องค์กรอนามัยโลกได้รับทุนติดตามการระบาด แต่บ่ได้มีหน้าที่ทำในสิ่งที่ผมอู้ถึง ในหนังเราจะเห็นกลุ่มนักระบาดวิทยาทำหน้านะเรียกว่าหน้าตาดีนะพร้อมจะไปลงพื้นที่ช่วยโลกเอาไว้แต่มันฮอลลีวูดแต่แต่เลยย้อนกลับไปดูสถานการณ์ของโรคอีโบลาตลอด สองพันห้าร้อยสิบห้า มีคนประมาณหมื่นคนเสียชีวิตและเกือบทั้งหมดอยู่ในสามประเทศทางแอฟริกาตะวันตกมีสามเหตุผลที่บอกว่าทำไมมันบ่ระบาดมากไปกว่านี้หนึ่งคือมีเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลและพยาบาลจำนวนมากที่พร้อมจะช่วยกันป้องกันการติดเชื้อที่อาจเกิดขึ้นสองคือธรรมชาติของไวรัสอีโบลาบ่แพร่กระจายผ่านอากาศและเมื่อมันระบาดเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่ป่วยมากเนี่ยบ่สามารถไปไหนมาไหนได้สามคือเชื้อโรคบ่ได้กระจายในเมืองมากนัก บิลเกตมองมามองว่าความล้มเหลวในการเตรียมตัวที่ผ่านมาอาจจะเอื้อในการเกิดระบาดครั้งถัดไปที่รุนแรงมากกว่าอีโบลาแหมเสียอีกซึ่งความกังวลของบิลเกตวันนั้นมันก็เกิดขึ้นแต่แล้วนะคะครั้งหน้าเราอาจบ่โชคดีครั้งนี้อาจจะมีไวรัสที่สามารถแพร่กระจายได้แม้ว่าผู้ติดเชื้อยังรู้สึกสบายดีไปขึ้นเครื่องบินหรือไปตลาดแหล่งของไวรัสอาจมาจากธรรมชาติเหมือนกับการระบาดของอีโบลาหรือมาจากการก่อการร้ายทางชีวภาพฉะนั้นมันมีสิ่งที่ทำให้สถานการณ์แย่กว่านี้เป็นพันๆเท่านะ ปัจจุบันหลายประเทศที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สิบเก้า ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยตรวจสอบผู้ที่ติดเชื้อและช่วยประเมินสถานการณ์รวมถึงใช้ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ในการสร้างแนวทางปฏิบัติการที่ถูกต้องเพื่อต่อสู้กับโรคนี้ซึ่งเป็นอีกเรื่องที่เกตเคยอู้เอาไว้เช่นเดียวกัน แท้ที่จริงแล้วเราสามารถสร้างระบบตอบสนองที่ดีได้เราได้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งหมดที่เราอู้กันตรงนี้เรามีโทรศัพท์มือถือที่จะรับข้อมูลจากสาธารณะและก็ส่งข้อมูลนั้นกลับออกไป เรามีแผนที่ดาวเทียมซึ่งทำให้เราเห็นว่าคนอยู่ตรงไหนและพวกเขาย้ายกันไปไหนเรามีความก้าวหน้าทางชีววิทยาที่ควรย่นระยะเวลาที่ใช้ในการตรวจหาเชื้อโรคไปอย่างมากสามารถที่จะผลิตยาวัคซีนที่เหมาะสมกับโรคเหล่านั้นฉะนั้นเรามีเครื่องมือแต่เครื่องมือเหล่านั้นจะต้องถูกนำเข้าไปไว้ในระบบสุขภาพระดับโลกทั้งหมดและเราต้องมีการเตรียมพร้อม อันยังคือกุญแจกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาบิลเกตบิลเกตวิเคราะห์ว่าทุกประเทศจำเป็นต้องมีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งโดยเฉพาะในประเทศที่ยากจนสำคัญที่สุดคือต้องมีบุคลากรการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและพร้อมจะเข้าไปปฏิบัติงาน อีกทั้งถ้าใช้ความคล่องแคล่ว ตัวทางการทหารมาช่วยก็จะเป็นแนวแนวทางที่เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น เขาทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดมีการระบาดครั้งใหญ่และถ้าทั่วโลกบ่มีกองทุนที่พร้อมจะรับมือกับสภาพเศรษฐกิจที่ทรุดตัวมันก็ยิ่งเป็นการปิดประตูทางรอดของมนุษย์ไปแหมบานหนึ่ง เราต้องการการจับกู้บุคลากรการแพทย์กับทางทหารใช้ความสามารถทางทหารที่มีข้อได้เปรียบเรื่องการเคลื่อนตัวที่รวดเร็วการทำการขนส่งและการให้ความปลอดภัยกับพื้นที่ตอนนี้ผมบ่ได้กำหนดเงินสนับสนุนแน่นอนสำหรับราคาค่างวดของสิ่งนี้แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันบ่ได้ฟุ่มเฟือยเลยเมื่อเทียบกับอันตรายที่จะเกิดขึ้น ธนาคารโลกได้ประมาณไว้ว่าถ้าเรามีไข้หวัดระบาดไปทั่วโลกความมั่งคั่งของโลกจะลดลงไปประมาณสามล้านล้านดอลลาร์และเราจะมีคนตายเป็นล้านล้าน การลงทุนนี้ได้มอบประโยชน์ที่เด่นชัดกว่าเกินกว่าแค่เตรียมพร้อมกับการระบาดและมันทำให้โลกเราปลอดภัยมากขึ้น หลังไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แพร่กระจายออกไปบ่นานบิลเกตก็เขียนบล็อกส่วนตัวว่าโรคโควิด สิบเก้า เริ่มจะเป็นเชื้อโรคที่เรากังวลมาตลอดว่าศตวรรษหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งและแนะนำให้รัฐบาลต้องทำอะไรอย่างสักอย่างอย่างด่วน นะคะเห็นชัดเลยว่า อันนี้เป็นคำอู้ของบิลเกตนะคะเห็นชัดเลยว่าเราต้องใช้เงินเป็นล้านๆเพื่อผลิตวัคซีนสำหรับโรคร้ายนี้แต่นั่นเป็นการลงทุนที่ควรทำเพื่อแก้ปัญหาถึงแม้จะทำให้เศรษฐกิจและการระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนทำให้เศรษฐกิจพังมากและมีผลต่อห่วงโซ่อุปทานรวมถึงตลาดหุ้นนี่ยังบ่อู้ถึงความเป็นอยู่ของคนนะมันก็ยอมมันก็ต้องยอมแหละพวกผู้นำควรเนี่ยอย่างได้แล้วจะปล่อยเวลาผ่านไปแหมบ่ได้แล้ว หลังจากนั้นมานานเนาะบิลเกตก็มอบเงินจำนวนร้อยล้านดอลลาร์ให้กับมูลนิธิบิลและ เมลินดาเกตของเขาเพื่อใช้เป็นทุนในการแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โดยงบประมาณก้อนนี้นำไปใช้ในสามด้านคือตรวจจับกักขังและก็รักษา คำพูดก่อนกาลเวลาเนาะที่บิลเกตเคยทิ้งท้ายในงานปี สองพันสิบห้า ฟังกี่ครั้งแล้วก็อดคิดบ่ได้ว่ามหาเศรษฐีคนนี้มีญาณทิพย์หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆหากมีสักประเทศญาตามคำเตือนที่ทุกคนบ่เคยฟังของเขาก่อนหน้านี้สถานการณ์ในปัจจุบันคงมาเลวร้ายแบบอี้นะคะ เพราะฉะนั้นหากจะมีเรื่องดีๆสักเรื่องที่มาจากการระบาดของอีโบลาก็คงเป็นเพราะมันทำหน้าที่ปลุกให้คนตื่นให้ทุกคนเตรียมพร้อมเมื่อเราเริ่มกันเสียตอนนี้เราก็พร้อมรับมือกับการระบาดครั้งหน้า นะคะนี่ก็เป็นคำอู้นะของบิลเกตที่เหมือนเป็นคำทำนายที่ได้ทำนายไว้แล้วก็ตอนนี้นะได้เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะในโลกใบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะก็ตอนนี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะเราก็มีหน้าที่นะที่จะ อันดับแรกก็คือนะยอมรับนะคะในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะอันดับสองนะยอมรับแล้วก็ต้องตั้งรับนะแล้วก็พยายามป้องกันดูแลตัวเก่านะเพื่อที่จะมาไปเป็นส่วนหนึ่งของการติดเชื้อของการแพร่ระบาดนะเชื้อนี้นะคะแล้วก็นะผ่านพ้นนะคะประคับประคองให้ ตัวของเฮาแล้วก็ครอบครัวผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะก็จะเป็นประสบการณ์อันใหญ่หลวงนะในครั้งนี้ได้นะคะก็สำหรับเรื่องนี้นะก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะในเว็บไซต์ The People นะคะที่เปิ้น นะมามาเขียนให้ให้ฟังให้อ่านนะคะแล้วก็นะขอบคุณกำอู้ของบิลเกตนะที่เป็นคำทำนายแล้วก็เป็นความคิดดีๆนะคะก็สำหรับนะคลิปนี้ก็ขอจบเต้าอี้นะคะก็ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ตัวขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ